บทที่ห้ามงคลจักรวันใหญ่ <c oughs> สิริติมาติเตโชชะสสิทธิมะหิติมหาภุนาปิมิตตปุญญาธิกาลสสะละพันตะลายะนิวกาาะกะละสมัตทะทัะภควตัตตออรหัตตสสมาสมพุทสะ ทวติติงสะมะหมาหะาปุริสะละคณาหนุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนานุภาเวะะาน,น,นะ,นนวะอจุกะตะละสะหตังห์มะมังละพานุภาเวนะจับพันนะลังสิยายนุภาเวนะเกตุ มาลาโนภาเวนะทัศปาละมิตาโนภาเวนะทัศอุปปปาละมิตาโนภาเวนะทัศปาละมัตตปาละมิตาโนภาเวนะสีละสะมะมาสะทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ ฐานุภาเวนะพระฐานุภาเวนะเยยะธรรมมานุภาเวนะจะตุลาสิสีติสหัดจะธรรมัะขันธานุภาเวนะนะวะโลกุตตะนะธรรมมานุภาเวนะอันทังขิกะมันคานุภาเวนะอัฏฐา มาปันติยานุภาวินะจะอะวิพินยานุภาวินะจะตุนจัดานานาสายานุภาวินะทัศภะละ,ะ,ยาาะยานุภาวินะสัพพันระตะยานุภาวินะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาวินะสัพพะปิฏตานุภาวินะตะละนัตตะยะสนายานุภาวินะตรหัง สัพพะโลโคสัพพะโลพะโสุปันทวมุตตะโคมะนสุปายัตยาสาวินัสนตุสัพพะอันตรายาปีวินัสนตุสัพพะสังกับปาบตุยังสม,มิตยันตุทีชายุตุยังโอนตุ สัตะวินยะชีวะเนสะมังกิโกโหตุสัพพาธาอากาสัปปพันภตะวนะภูมิคังขามหะสะม,มุตธาอรัก,กขะกาเทวตาสถาตุมีนอนุรักขันตุพภพวัต พระวัตุสัพพังลังลักกันตุสัพพทีวตาสัพพุทธานุภาวินะสทาสุทีพระวันตุตีพระวัตุสัพพังคลังลักันตุสัพพทิวตาสัพพะธมานุภาวินะสทาสุทีพระวันตุตีพระวันตุสัพพังคลังลักกันตุสัพพทีวตาสัพพะสังฆานุภาวินะสทาสุทีพระวันตุตีลักขันตะยังขภูตานัง ปาครับคะหะนิวารนาปาลิตตัสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัตถเวนัขันตะยักขะภูตานังปาปาครับนิวารนาปาลิตตัสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัตถเวนัขันตะยักขะภูตังนัง ปัจจัะหิว่าแล้วนะปิตตสดมมาภาวินะหันตาวาเตสังอุปัตถว,าาวทะทวีบทที่สิบหกพันทีรัตาปาอะติตังนานะวาคเมยะ นิป,ปะพิกงเฉอะนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามไปหีนันตุงอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจปจุปันนั้นจะอยู่ธรรมตัสตัทธวิปัสสติอสังหังอสังุป,ปังตังวิทามะนุภาหูหะเยก็บุคคลใด้เห็นแจ้งทํปั จุบันไม่งอนเงันไม่คอนแข้นในทรนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเพื่องจำเินธรทมนั้นเนื่องๆไปบุปรงเถิดอ,อันเชวะกินจะมาปรับปังกโกมัตยามะละนังสุเวีเพื่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความใจในวันพรุ่งนี้ นะฮิโนสังฆะนันเตหินะมหาสเสนีนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายอีวังวิหาติมาตาปิงอะโหลันตะมะตันติทัง จังวีปันทีกัลตูติจันตุจันตุอาจิกขตติมุขีติพระมุขมีผู้สงบยอมียกบุคุณผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการสนนีแล บทที่17บเจอภินจะวีคณะปาทะจะลาธรรมโมมหิจะลังอะนติตาเรามีความแจ่เป็นธรรมดาจะลวงคนความแจ่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมะหิพยทาทินะอะนะโนาติโต เรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มา <c oughs> ละนะธรรมโมหิมาละนังอะนะติโตเรามีความใจเป็นธรรมดาจะล่วงพลความใจเป็นไปไม่ได้สัพเพหิมีปิเยหิปนาเปหินานาพาวู วินาภาววเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องเป็นพัดพาดจากของรักของจาเลยใจทั้งสิ้นไปกัมมัตกูหิกัมมักกา,มาย,ยูกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสาสนุเรามีเป็นกรรมของเป็นของของตนมีกรรมเป็นของผู้ให้ผลมีกรรมเป็นของ ยัเงเกิดมีกรรมเป็นของผูชิตามีกรรมเป็นที่พึ่องอาศัยกรรมอย่างกรรมมังกาลิสามิกัลยานังวาปาปกังวาตัสตาญาโย,ายปวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นกรรมเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั่นเสียไปเอวัง อัมเหหิอภิหังปัญจะเปียคิดจับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆัน